I know I wanna, could you be the one?
สวัสดีครับทุกท่านครับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมนำพาทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินย่านอำเภอ หนองเสือนะครับจังหวัดปทุมธานี แปลงด้านหน้าเราในเนื้อที่สองร้อยตารางวานะครับหรือว่าสองงานนะฮะพิกัดที่ดินนะอยู่ที่ตำบล หนองสามวังนะอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี สำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินย่านชานเมืองเพื่อสร้างเป็นที่อยู่อาศัยเหมือนบ้านด้านข้างเนี่ยผมว่าแปลงนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะมีชุมชนรอบข้างหมดแล้วนะครับ เข้ามาจากถนนเลียบคลองสิบสองเนี่ย ฝั่งตะวันตก เข้ามาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรที่อยู่ด้านขวามือ ปากทางตรงนั้นก็มีบ้านเดี่ยวแล้วนะครับ ไฟฟ้าประปาผ่านหน้าที่ดินเรียบร้อยแล้ว รายละเอียดเพิ่มเติมของที่ดินแปลงนี้น่าจะกว้างสามสิบสองเมตรนะฮะลึก ยี่สิบห้าเมตร ที่ดินหันหน้าไปด้านทิศใต้นะครับติดถนน เป็นถนนลาดยางนะฮะถนนกว้างประมาณสักห้าเมตรนะฮะมีระบบไฟฟ้ามีระบบประปาผ่านหน้าที่ดินเรียบร้อยแล้ว ที่ดินอาจจะต้องถมเพิ่มนะครับประมาณสัก ตีซะต่ำกว่าระดับถนนประมาณสักห้าสิบเซนนะฮะถมเพิ่มประมาณห้าสิบเซน บางจุดอาจจะต้องเป็นเมตรฮะเพราะว่ามันเหมือนเป็นลักษณะเป็นร่องด้านในด้วย สำหรับสถานที่ใกล้เคียงโซนนี้นะก็จะมีวัดสุนทรีกายารามนะ สองจุดเก้า กมนะโรงเรียนชุมชนประการนิกรนะอำเภออำนวยเวชนะสาม กมนะ ไปอบตหนองสามวังห้า กมนะครับโรงพยาบาลหนองเสือ เจ็ดจุดแปด เอ่อ เจ็ดจุดแปด กมนะครับเทสโก้โลตัสหนองเสืออยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กม ส่วนท่านที่มาจากทางฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะฮะมาถึงนี่ก็อยู่ที่ประมาณสามสิบเก้า กมก็วิ่งรถประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับจากรังสิตมาถึงที่ดินแปลงนี้ บริบทโดยรอบนะก็ยังเป็นที่ดินว่างเปล่าซะส่วนใหญ่นะครับ มีชุมชนบ้างแต่ว่าก็ยังไม่หนาแน่นนะแต่ว่าข้อดีก็คือติดถนนลาดยางกว้างห้าเมตรมีไฟฟ้าประปาผ่านหน้าที่ดินเรียบร้อยแล้ว ฝั่งตรงข้ามของที่ดินยังเป็นที่ดินว่างเปล่านะครับท่าน แนวขอบเขตที่ดินจะเริ่มต้นจากประมาณตรงนี้นะฮะ เอ่อก่อนการซื้อขายเนี่ยจะมีการสอบเขตรังวัดให้นะครับเอาง่ายๆคือด้านด้านหลังมันยังมีต้น เอ่อเขาเรียกว่าต้นกฐินนรงค์อะฮะอยู่ด้านหลังนะ จะเริ่มต้นจากตรงนี้ ส่วนด้านด้านหลังก็ไปชนตามแนวกำแพงบ้านด้านข้างเลยฮะ ออกไปปากซอยเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับท่านถ้าเลี้ยวขวาก็ไปออกเส้นรังสิตนครนายกนะฮะถ้าเลี้ยวซ้ายเลียบคลอง ก็ไปออกเอ่ออำเภอหนองเสือได้ไปอำเภอคลองหลวงได้นะครับท่าน เข้าออกได้สองเส้นทางหลักๆนะฮะรังสิตนครนายกแล้วก็เส้น เอ่อหนองเสือนะครับเข้าออกได้สองเส้นทางหลักๆแนวขอบเขตของที่ดินก็จะมาชนกำแพงบ้านหลังนี้นะฮะถือว่ามีเพื่อนบ้านนะไม่เปลี่ยวแน่นอนนะครับท่าน แปลงนี้เป็นโฉนดนะครับโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้เลยนะครับเนื้อที่สองร้อยตารางวานะ ราคาขายตารางวาละ เก้าพัน บาทราคาทั้งแปลงอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสน บาทนะราคานี้ค่าโอนค่าภาษีนะกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับท่านท่านใดสนใจลองโทรเข้ามาสอบถามก็ได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด ไลน์ ไอ ดี พี พี ดอท ลัคกี้ แล้วก็เลขหนึ่ง หรือท่านจะเข้าไปเยี่ยมชมช่องขุนศรีขายที่ดินก็มีที่ดินอีกหลายแปลง ให้ทุกท่านได้เลือกชมช็อปได้อย่างจุใจ ครับผมวันนี้ต้องล่ำลากันแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณทุกท่านและสวัสดีครับ